ก็สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับที่กำลังชมวิดีโอรีวิว การใช้ ซิมโอเพ่นในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์ผ่าน แอร์การ์ด ของ ดี แท็ก กันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับต่อจากคลิปแรกนะครับเป็นตัวต่อนะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้ มาสักประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับนี่นะครับ ใช้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมง กับอีกห้าสิบสองนาทีนะครับนี่คือเวลาในการเชื่อมต่อนะครับก็ใช้มานะครับเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับก็ใช้เน็ตใช้อะไรก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับเข้าเน็ตเข้าเฟซดู YouTube เข้าเช็คยอดในธนาคารอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่ายังยังยังปกติอยู่นะครับสำหรับการ ใช้แบบรายวันนะครับวันละยี่สิบสองบาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค speed กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่เราใช้ไปแล้วเกือบสองชั่วโมงเนี่ยนะครับ speed มันจะตกหรือไม่นะครับ speed อยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่นะครับนี่ครับผมใช้ของ สาม บี บี เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองครับเป็นคลิปตัวต่อจากชุดแรกนะครับเป็นคลิปตัวต่อจากคลิปแรกนะครับ ก็ใช้ แอร์การ์ด ของ ดี แท็ก นะครับรุ่น แซด ที แซด ที อี เอ็ม เอฟ หนึ่งเก้าศูนย์ เอ นะครับซึ่งเป็น speed อยู่ที่ ใช้เป็น สาม จี เจ็ดจุดสอง เมกะบิต per sec นะครับเดี๋ยวเรามาดู test speed กันนะครับ ว่าหลังจากใช้ไปแล้วประมาณสองชั่วโมงเนี่ยนะครับ speed มันอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่นะครับสถานที่ทดสอบนะครับก็คือร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ อตอนนี้ speed มันตกมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า เมกนะครับก็ประมาณหกร้อยกว่า K นะครับห้าร้อย หกร้อยกว่า K อันนี้ผมเปิดวิดีโอของ กิ๊กดูประชันเงาเสียงกันอยู่ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เครื่องอาจจะดึง speed ลงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ stop ไว้ก่อนนะครับ อ่า stop ไปแล้วนะครับก็เฟซก็ยังเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวขอปิดเฟซก่อนครับ อ่าปิดเฟซนะครับ แล้วเดี๋ยวขอ test speed อีกครั้งหนึ่งครับ อ่าว่ามันจะได้อยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เราปิดข้อมูลอื่นหมดแล้วนะครับที่เราใช้งานเน็ตต่างๆอยู่เราปิดหมดแล้วนะครับ มาดูครับ speed อยู่ที่อ่าก็หนึ่งเมก ยังถึงนะครับหนึ่งเมกยังถึง ก็ถือว่าโอเคครับแบบรายวันนะครับอันนี้แบบรายวันวันละยี่สิบสองบาทนะครับรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับสำหรับซิมโอเพ่นนะครับ จากค่าย iMobile นะครับดาวน์โหลดหนึ่งเมก นะครับโดยประมาณนะครับอันนี้เราตัดข้อมูลการเชื่อมต่อเน็ตอื่นๆออกนะครับก็ดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมกนะครับก็ถือว่าโอเคครับดาวน์โหลดส่วนนี้ด้านหลังนี่เป็นอัปโหลดนะครับอัปโหลดก็เกือบเกือบหนึ่งเมกครับดาวน์โหลดหนึ่งเมกกว่าๆก็ถือว่าโอเคครับ เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่ถือว่าสัญญาณอยู่ในระดับดีมากนะครับ test speed ณร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับก็ยังไงถ้าเกิดท่าน มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงก็สามารถที่จะลองสอบถามมาดูนะครับ ถ้าตอบได้ก็ตอบนะครับแต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้ก็จะให้เบอร์ของ call center ให้กับลูกค้าได้ติดต่อ call center โดยตรงนะครับอันนี้ถือว่าผ่านนะครับสำหรับการใช้งานแบบรายวันวันละยี่สิบสองบาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับเน็ตก็ถือว่าเต็ม speed นะครับหนึ่งเมก นะครับก็เต็ม speed ดีนะครับก็โอเคครับก็จบการรีวิวแบบหนึ่งเมก แบบเน็ตไม่อั้นรายวันวันละยี่สิบสองบาทของซิมโอเพ่นจากค่าย iMobile ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ